สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เลยนะคะอ่าวันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยนะคะพี่น้องจ๋าฮานอยมัดรวมสี่นอยมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะอ่าก่อนไปรับชม เรามาดูผลของวันที่สิบเอ็ดกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูของวันที่สิบสองนะคะ วันที่สิบเอ็ดนะคะนอยเฉพาะกิจออกเจ็ดสองศูนย์นะคะ อ่าตารางตัวเด่นสองเรามา สองศูนย์มาในชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าสองศูนย์มาในชุดกันเนาะ ส่วนล่างหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้า หนึ่งเก้ามาตารางนะคะอ่าอันนี้เข้าตารางเด้อ อ้าวพิเศษล่างแอดทำไมไม่เขียนล่ะเนาะเดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ยแอดก็ได้เนาะ ศูนย์หก อันนี้ศูนย์หกเนาะ ศูนย์หกแอดหลุดไปนะคะบนหกเก้าสอง หกมาเก้ามาสองมาตารางมาสามตัวนะคะ อ่ามาต่อกันที่นอยปกตินะคะปกติเก้าห้าหนึ่ง เก้ามาห้ามาหนึ่งมานะคะตารางแตกสามตัวนะคะพี่น้องจ๋าดูแต่แอดจับ ห้าเก้าเก้าห้าออกมาเนาะส่วนล่างสี่หกนะคะสี่หกตารางเรามาเด่นที่สี่แอด มาสี่หกมาตัวที่เน้นนะคะในชุดกันเนาะอ่ะสำหรับสายวิ่งสายรูด วิ่งรูดที่สี่นะคะวิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดที่สี่กับสามฟันที่สามเนาะ อ่ะแต่สามอ่ะสามมามาใน วี ไอ พี นะคะมามาใน วี ไอ พี ดูสี่ สามก็มาออกข้างหน้าเนาะดู อ่ะ วี ไอ พี สี่ สาม สอง สี่มาสามมาสองมาเรียงกันเลยนะคะสำหรับตารางเนาะ อ่ะแล้วก็ สาม สองตัวที่แอดเน้นนะคะเด่นที่สามวิ่งรูดที่สามมาทั้งสามทั้งสี่เลยนะคะส่วนในเนาะอ่าส่วนล่างนะคะสอง หนึ่ง สอง หนึ่งมาตารางนะคะพี่น้องจ๋าดูวันนี้ปังมากๆเลยนะคะก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรมัดรวมนี้ด้วยเนาะตารางเรามา แตกสามตัวสามนอยเลยนะคะพลาดเฉพาะนอยปกติเนาะสามตัวในตารางนะคะ อ่าส่วนตัวที่แอดเจาะก็เข้าไปสามคู่นะคะตัวที่เน้น วิ่งรูดก็มานะคะ ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามอ่าสูตรนี้ด้วยนะคะอ่าวันไหนแอดไม่ได้ลงให้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี เด้อทำไม่ทันนะคะบางทีก็ช่องใหญ่ก็คือช่องสาวหวึงพารวยนะคะช่องเล็กก็พนิดาพารวยนะคะ อ่าฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสองช่องด้วยเนาะ อ่าไปกันต่อของวันที่สิบสองนะคะ อ่าแอดก็พยายามคัดให้น้อยตัวที่สุดเนาะ อ่าวันที่วันที่สิบสองนะคะก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะอ่ะไม่ชอบสามารถผ่านได้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า อ่ะตารางตัวเด่นมีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นเนาะแอดก็จะมีห้า ศูนย์ หก หกหรือเก้าเนาะ สอง เจ็ด สี่นะคะสายวิ่งสายรูดนะคะแอดให้วิ่งรูดที่ห้า กับสี่นะคะ วิ่งรูดที่ห้ากับสี่ ฟันที่ห้านะคะ อ่ะฟันที่ห้าเนาะแต่ถ้าไม่ชอบห้าก็เอาสี่ไปเป็นแนวทางเด้อหรือว่าจะดูในตารางนะคะอ่าสำหรับตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสามนะคะอย่าลืมห้าสี่ด้วยเนาะตัวเด่นนะคะ ส่วนสี่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปดนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีหนึ่งหก เจ็ดหก สองสาม เก้าสามนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะอ่ะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ อย่าลืมตัวตัวนี้ด้วยเด้อห้าสี่อ่ะ ตัวเด่นนี้นะคะก็คือห้าสี่นะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสอง สี่หนึ่ง สี่แปดนะคะ อ่ะสำหรับแนวทางในชุดกัน ในชุดกันก็จะเป็นหนึ่งหกหรือหนึ่งเก้านะคะ สองสามอ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะแนวทางก็ อ่าแอดตัดลงมาให้เหลือเท่านี้เนาะสี่นอยนะคะตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะอ่ายังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยเนาะอ่าก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะก็ฝากไว้เท่านี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ